ใครอยากได้ท่าบริหารสะโพกแล้วก็ได้หน้าท้องด้วยในท่าเดียวกันนะคะ วันนี้ครูมีมาฝากหนึ่งท่า เดี๋ยวเราจะเริ่มจากท่า all four position แบบนี้นะคะ ก็คือวางมือให้อยู่ใต้หัวไหล่หัวเข่าอยู่ใต้สะโพกแบบนี้นะคะ แล้วเน้นก็คือว่าให้เรากางนิ้วมือออกจากกันกว้างๆกางกว้างๆเลยแล้วตั้งส้นเท้าขึ้นมา มือของเราเนี่ยความกว้างเท่าช่วงหัวไหล่ก็พอไม่ต้องกว้างมากนะคะ หัวเข่าก็ความกว้างเท่ากับสะโพกของเราพอดีแล้วตั้งส้นเท้าเพื่อให้การทรงตัวของเราง่ายขึ้นนะคะจากตรงนี้ให้เหยียดขาขวาไปด้านหลังแล้วตั้งส้นเท้าแบบนี้แตะปลายเท้าลงไป สายตาอาจจะมองเลยนิ้วมือไปนิดนึง ตัวไม่จมตัวไม่ห้อยนะคะ ดันซี่โครงของเราขึ้นมาช่วยเฟิร์มกระชับหัวไหล่ด้วยจะทำให้หัวไหล่ของเราแข็งแรงขึ้นนะ จากตรงนี้เราแค่ยกขาขวาขึ้นมาขนานพื้นแค่นี้พอกระดกข้อเท้าไว้นะคะ แค่ไหนที่เรารู้สึกว่าตัวของเราไม่แอนเยอะก้นเกร็งแล้วก็ถ่ายน้ำหนักมาที่มือขวาสักนิดนึงท่านี้หน้าท้องด้านข้างจะทำงานนะคะ ค้างไว้ตรงนี้นะ เวลาทำท่านะคะ ให้ทุกคนค้างไว้หายใจปกติค่ะ จากเวลาสักประมาณ 10 วินาทีนะคะ ค้างกับคุณครูนะตรงนี้ขออีก5วินับ 5 และ 4 ถ่ายน้ำหนักที่มือขวากระดกเท้าเยอะๆกระดกเท้า3 เยี่ยมค่ะ แล้วท้องจะทำงานมากขึ้นนับ 2 และ 1 ค่อยแตะปลายเท้ากลับลงไปแบบนี้ อันนี้นับเป็น1รอบนะคะ เราทำข้างละ 3-5 รอบได้เลยนะ แล้วเราก็สลับข้าง พอเราครบทั้งสองข้างปุ๊บขึ้นมา แล้วก็ใช้การหมุนข้อมือคลายข้อมือนิดนึง เพราะว่าบางทีน้ำหนักมันจะโหลดข้อมือเยอะ คุณครูก็เลยไม่ให้ทำหลายรอบสัก 3-5 รอบก็พอ แต่เน้นการจัดระเบียบร่างกายก็คือให้เน้นว่าพยายามเก็บซี่โครงเกร็งหน้าท้องเข้าไป ตัวไม่จมตัวไม่ห้อยลองฝึกตามค่ะ